พิมพ์คำว่าชุดที่หนึ่งมารอค่ะเดี๋ยวหาแนวบังก่อน เดี๋ยวหาแนวบังก่อนเดี๋ยวให้แม่แม่เบิ้ง เลขมาแล้วฝ่าวปล่อย มันสิอ่าน เลขมาแล้วฝ่าวปล่อยนี่ฉบับพิเศษชุดที่หนึ่งมาแล้วนะคะแม่แม่พิมพ์คำว่าชุดที่หนึ่งมารอเลยเดี๋ยวน้องมาดามให้แคปนะคะต้องเลิศต้องปังนะแม่ชอบ8384เอาเลิศ8668เลิศอีกแล้วบัดนี้ พิมพ์คำว่าชุดที่หนึ่งมาค่ะเดี๋ยวน้องมาดามให้ดูด้วยว่าเป็นเลขตัวไหนนะคะทุกคนเพิ่งได้มาหมาดๆนะคะเขียนนั่งกับสิบท่านเมื่อกี้นี้ จะเป็นนั่งสูงมาก พิมพ์คำว่าชุดที่หนึ่งมาเลยแม่ใครยังไม่แชร์แชร์ให้ด้วยนะคะใครยังไม่แชร์แชร์ให้ด้วยสำหรับใครยังไม่มีที่ซื้อทุกคนจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อบ้านมหารวยได้เลยนะคะบาทละ103ตัวบาทละ900นะคะแม่จ่ายจริงจ่ายชัวร์แน่นอนโอนไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะซื้อครบวันนี้200บาท ซื้อครบวันนี้200บาทแม่แม่จะได้รับเครดิตฟรีทันที100บาทจากบ้านมหารวยนะคะตามนี้เลยชุดรางวัลที่หนึ่งวัสันจัดไปค่ะแม่นะคะ เอา12ล้านบางวันนี่18ล้านมันหลายคนน้องวันนี้เขาขอ12ล้านกันแล้วกันนะคะอ่ะ270กว่าคนดูใครยังไม่แชร์แชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่แชร์แชร์ให้ด้วยใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยค่ะแม่นะคะเอาให้ถึง300คนดูเดี๋ยวน้องมาดามปล่อยรัฐบาลไทยฉบับพิเศษชุดที่1ให้แม่ๆเลยใครอยากได้พิมพ์ชุดที่1มารอเลยค่ะ เมื่อนี้เขาต้องเลิศเขาต้องปังนะคะแม่เอ้ย แล้วก็เดี๋ยวจะให้3ฮานอยไปเหมือนเดิมฮานอยสามัคคีฮานอยตรุษจีนแล้วก็มีฮานอยพัฒนาให้ด้วยนะจ๊ะเล่นเฉพาะลิงก์หน้าไลฟ์สดเท่านั้นบ้านอื่นไม่มีเด้อแม่เด้อตามเฉพาะลิงก์ที่น้องมาดามปักหมุดเท่านั้นเด้อแม่เหล็ดใจกับเลิศเหล็ดใจกับแห้งเหล็ดใจกับปังนะคะสำหรับบ้านมหารวยนะคะอ่ะ200กว่าคนดูพิมพ์ชุดที่1ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวน้องมาดามจะให้แคปแนวทางฮานอยก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้แคปรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวกระเชเบิ้งเลขชอบน้ำผู้ใดอยากได้เลขชอบนอยปิดค่ะนอยปิดก็จริงค่ะแต่ว่าบ้านมหารวยจะมีฮานอยมาทดแทนนะทุกคนเอาง่ายๆจะมี3ฮานอยมาทดแทนนะคะนอยที่1จะเป็นฮานอยสามัคคีนอยที่2จะเป็นฮานอยตรุษจีนนอยที่3จะเป็นฮานอยพัฒนานะคะตามนี้เลยเด้อแม่เด้อหรือว่าถ้าไม่เข้าใจยังไงกดลิงก์จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปสอบถามแอดมินบ้านมหารวยได้เลยนะคะบ้านนี้เลิศ แอดมินบริการน่ารักเลิศมากน่ารักน่าชังตุมูติมีตุปูติปีมากเลยค่ะ มันบอก เนาะเอาเร็วๆด่วนๆแม่จะถึง300คนดูแล้วถ้าไม่ถึง300คนดูไม่ปล่อยนะวันนี้จะใจร้ายแล้ว ใจเบิ่งตลอดตอรี่พ่อค่ะประหอด300เสียเอาไปปล่อยมืออื่นก็ได้เดเลขขนาดนะคะขอ300คนเบิ่งแม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยน้องมาดามปล่อยให้แน่นอนเด้อถ้าครบ300ยังไงก็ปล่อยค่ะน้องมาดาม เป็นคนจริงค่ะนะคะพูดจริงทำจริงนะคะแม่พิมพ์คำว่าชุดที่1มารอเลยเดี๋ยวให้แคปนะคะเดี๋ยวให้แคปใครยังไม่แชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แม่ดันคนดูให้ถึง300เดี๋ยวปล่อยให้เลยด่วนๆค่ะ ด่วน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 แม่ วันนี้มีฮานอยพิเศษฮานอยโอฮานอยพิเศษแต่ฮานอยสามัคคีฮานอยตรุษจีนหลักกาฮานอยพัฒนานะคะทุกคนเนาะ มันจะได้เลิศมันจะได้ปังๆจริงจีคนสวยจริงค่ะวันนี้ต้องเลิศเท่านั้นนะคะให้มันหอด300คนเบิงเร็วๆด่วนๆเลยนะคะฮานอยสามัคคีฮานอยตรุษจีนฮานอยพัฒนาเอาไปเล่นแทนฮานอย พิเศษเอาไปเล่นแทนฮานอยปกติเอาไปเล่นแทนฮานอย VIP แม่ๆอย่างงเด้อฟังให้รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องยังไงหรือว่าไม่เข้าใจจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะแอดมินบัตรมหารวยเด้อเลิศบริการดีที่หนึ่งนะคะเหล็ดใจกับแพงลูกค้าใหม่ซื้อครบ200 บาทรับเครดิตฟรีทันที100 บาทจากบ้านมหารวยนะคะสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาดูค่ะขอบคุณมากค่ะใครที่แบบว่าเพิ่งมาติดตามน้องมาดามก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเพจกดถูกใจเพจไว้เลยนะคะแม่แม่จะ ไม่พลาดการไลฟ์สดของน้องมาดามแซมมี่นะคะอ่ะ290กว่าคนดูใครพร้อมแคปแล้วแม่แม่พิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยเดี๋ยวจะให้แคปแล้ว ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลย เดี๋ยวให้แคปเลยเดี๋ยวให้แคปไปเลยนะคะแคปแนวทางฮานอยก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้องมาดามจะให้แคป รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็จะให้ดูลอตเตอรี่ด้วยเลขมักเลขชอบนะคะไปล่างมาได้6 บาท แต่ว่า3หางนะคะ อ่ะพิมพ์คำว่าพร้อมมา300กว่าคนดูพิมพ์คำว่าพร้อมมาเดี๋ยวน้องมาดามให้แคปแล้วเห็นบอกป้าเห็นบอกถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือยังไงก็ถึงแน่นอน300คนดูไม่ยากนะคะอย่าลืมนะใครที่ยังไม่มีที่ซื้อแม่จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อบ้านมหารวยได้เลยนะคะบาทละ103ตัวบาทละ900นะคะแม่จ่ายจริงจ่ายชัวร์โอนไปปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ซื้อครบ200 บาทแม่รับเครดิตฟรีทันที100 บาทจากบ้านมหารวยเด้อ นาคือวานบ่เห็นโหดเหมือนพูดละคนสวยเห็นแต่คนสวยใจดีขอบคุณมากค่ะก็เป็นอ่านหรือเป็นหลองเพลงหรือเป็นทองสารพันบุนะคะอ่ะ300กว่าคนดูพิมพ์คำว่าพร้อมมา เดี๋ยวให้แคปฮานอยก่อนเด้อแม่แคปฮานอยก่อนแล้วก็จะให้แคปรัฐบาลไทยนะคะเสร็จละ เดี๋ยวหาเลขก่อนมานี่ หาเลขก่อนหาเลขก่อน สำหรับรัฐบาลไทยฉบับพิเศษชุดที่1วันประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะทุกคนได้แก่94 97นะคะทุกคนแคปแล้วพิมพ์เลข9มาค่ะ300กว่าคนดูแคปรัฐบาลไทยฉบับพิเศษชุดที่1แล้วพิมพ์เลข9ขึ้นมาค่ะกสิของลินจะฟองระบอกไปว่ามากแบบนี้ <laughs> แล้วสิของลินจะของเล็บบุ๊บนะคะ รัฐบาลไทยแคปแล้วพิมพ์เลข9มาค่ะแม่9497แม่มากบอมากตัวใดพิมพ์ขึ้นมาดูล่ะ นี่รัฐบาลไทยเพิ่งปล่อยนี่มากตัวใดพิมพ์ขึ้นมาดูแม่ ลอตเตอรี่เลขชอบเอาไปเบิ่งมืออื่นดอก แอป เลขชอบเอาไปให้คนเบิ่งมืออื่นดอก นะคะเอาแคปรัฐบาลไทยก่อนแม่ซื้อแล้วขอบคุณค่ะเลิศ เลิศมากแม่ปังค่ะปุริเย่ไปเลย9497นะคะแคปแล้วพิมพ์เลข9ขึ้นมาแม่มีไผ่มากบอเลขอันนี้ก็สิไปตรงกับเลขดังซะ แต่มันก็ดังอยู่แล้วหรอว่าเลข97นี่ค่ะรัฐบาลไทยค่ะทุกคนแคปแล้วพิมพ์เลข9มาเลย94คืองามแท้จ้าน้องมาดามใช่ไหมแม่สุภาพรนะคะซื้อเลยไปตรงกับเลขที่น้องมาดามไปถามเพื่อนอยู่แพงนั่นละนะคะเลข94มันมีลอตเตอรี่อยู่เด้แต่ว่าน้องมาดามบ่ค่อยมักปานใดแม่ก็เลยบ่ซื้อนะคะ แม่ซื้อ49อายุแม่พอดีเลยจ้าจัดไปค่ะแม่ซื้อเลขกลับน้ำนะคะอย่าไปซื้อตัวเดียวโดดๆเด้อ97ซื้อแล้ววัสันเอาเลิศมากปังมากค่ะสำหรับใครยังไม่มีที่เล่นยังไม่มีที่ซื้อนะคะแม่จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อเลยนะคะป้าเห็นบอกคุณน่ะ แม่มันไปร้อยซื้อก่อนน้องมาดามเลยคุณน่ะ ซื้อแล้ววัสันป้าซื้อแล้วบอกหลายคนหนึ่งเอากวางสันปานหูเดี๋ยวนี้ว่าเขาสิเอาเลขอย่างมาปล่อยไปซื้อรัดก่อนมานี่แม่อ่ะหลุดนะคะ <laughs> เนาะมันก็จะมีแบบว่าคนชอบอยู่แหละเนาะแม่เนาะเอาจริงผู้ใดมากกะรอชุดที่2เด้อแม่นะคะ97ตามสุดฤทธิ์ประสันตามทุกงวดเอางวดนี้ต้องปังละวะนะคะดังทั้งปีแต่ว่าสู้95ไม่ได้นะน้องมาดามว่า สู้95ไม่ได้นะถ้าจะดังดิ เดี๋ยวรอดูชุดที่2แม่มันจะมี95ไหมแต่น้องมาดามไม่ให้หรอก95นะถ้ามันมานะ ถ้าเลขมาเลข9อีกเหมือนเดิมนะน้องมาดามจะไม่ให้95ดิ กลับหัวบ่แม่กลับหัวเป็นเอียงล่ะบัดนี้64 67โอ้ยมันสิหลายโพด ดังละข้างแตกอีกแล้วจ้าวัสันรวยๆค่ะซื้อแล้ววัสันเลิศสุดป้าน ทุกคนไปซื้อก่อนน้องมาดามอีหลีตอนนี้แม่ปานหูว่าเขาเล็กปล่อยเหล็กเอียงดิ เลิศ ต้องปังค่ะงวดนี้นะคะ มื้อค่อยใช้เบิ้งลอตเตอรี่สนะมื้อนี้บ่ต้องเบิ้ง แอป โอเคนะทุกคนโอเคนะโอเคแล้วเนาะ ใครไม่ทันฮานอยเด้อฮานอยมีเฉพาะลิงก์หน้าไลฟ์สดเท่านั้นนะทุกคน ฮานอยมีแต่ลิงก์หน้าไลฟ์สดเท่านั้นนะ ฮานอยสามัคคีฮานอยตรุษจีนแล้วก็ฮานอยพัฒนานะคะ มันเคยเปลี่ยนจ่าแม่นบอแม่เออมันเคยเปลี่ยนแม่นบออ่ะโอเค ผู้ใดแบบว่าดวงมีแบบใดก็ล่องเล่นเบิ่งเด้อแม่เด้อเออน้องมาดามจะไม่อยากขัดดวงใครผู้ใดมาเล่นแบบใดเล่นเลย เพราะว่าเลขที่น้องมาดามเอามาปล่อยกับหลายหางนะคะผู้ใดจะกลับหัวกลับหางแล้วแต่เลยนะคะทุกคนเนาะดวงใครดวงมันจริงๆแม่นะคะ น้องมาดามกับคืองวดเมื่อกี้น้องมาดามซื้อเลขโดยบักร้ายยังได้กำไรอยู่6,000ก็ยังโอเคอยู่ ใครก็จบด่าใส่ โอ้ยเมื่อยแห้งน้ำเหล็กลุ่นมาสั่นจนลีหูลีตู จนลีหูลินปุ่น ไปซื้อเลย พี่แคนไปซื้อเลยปล่อยแล้ว ซื้อบอกเออ94เลขดังแห้งแม่94เลขดังมากทุกคน นี่ถามคุณพี่นี่เออผู้จัดการทีมเรือน้องก็ซ่อลีหูลีนี่แอบ น้อยออกด้วยบอลูกจะเป็นมันจะมีฮานอยที่มีเฉพาะใน